โตโยต้า Yaris หน้าหนวดนะครับผมจะเปิดให้ดูน้องเขาบอกว่าไฟมันขาดข้างหนึ่งพี่ อยากได้ไฟสว่างหน่อย อ่ะติดข้างขวาอยู่ข้างซ้ายดับนะครับเดี๋ยวผมจะเอาหลอด LED แบรนด์ IM ใส่เข้าไปนะครับคันนี้หลอดไฟขั้ว 9012 นะ วิธีเปลี่ยนนะครับหมุนฝานี้ออกมานะครับ ถ้ารถไม่เคยเปลี่ยนเลยมันจะแน่นหน่อยนะ ล้วงเข้าไปนะครับเจอหลอดบิดแล้วก็ดึงออกมา ถอดหลอดออกมานะครับ หลุดออกมาแล้วเห็นไหม นี่นะนี่หลอดเดิมนะหลอดเราจะใส่หลอด LED นะครับแบรนด์ IM นะ35 วัตต์นะครับซื้อของที่ร้านมีป้ายรับประกันอยู่ตรงนี้ เห็นไหมเห็นไหมไม่รู้เห็นไม่เห็นนะ นี่นะโอเคนะอ่ะบิดใส่หลอดเข้าไปครับปลั๊กไฟ ล้วงมันออกมานะครับ มีแดงมีดำนะครับแล้วเอาแดงเข้าขั้วบวกดำเข้าขั้วลบแต่ไม่ต้องห่วงนะครับถึงแม้จะใส่ผิดข้าง มันก็ไม่ช็อตมันแค่ไม่ติด ถ้าใส่หลอด LED เข้าไปไม่ติดก็ ดึงมันออกมาครับแล้วก็ ใส่เข้าไปใหม่ มาเรามาดูครับว่าไฟสว่างแค่ไหน มาผมจะเปิดไฟให้ดูครับ ข้างซ้ายเปลี่ยนแล้วข้างขวายังไม่เปลี่ยน ฮ่าไม่ติดผมบอกแล้วไม่ติดไม่ต้องตกใจครับดึงปลั๊กออกแล้วสลับข้าง เห็นไหม อ่ะนี่ LED ข้างนู้นไฟข้างนู้นไฟธรรมดาทีนี้ เห็นไฟหรี่ป่ะ สีเหลืองอยากให้เหมือนกันใส่สีขาวได้มีผมปิดไฟหน้าก่อนนะ โอเคเราเหลือแต่ไฟหรี่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนหลอดไฟหรี่ให้ดูอันนี้ หลอดไฟหรี่เดิมเดี๋ยวผมถอดผมแกะก่อน แม่งมันร้อนไม่ใช่หรอก เราไม่เตรียมการไว้นะแล้วเดี๋ยวพอเราเปลี่ยนมันจะร้อนนะครับผมแกะออกจากกล่องก่อน ผมถอดหลอดไฟหรี่นะครับมันล้วงได้จากตรงนี้เลยบิดออก ดูไว้นะดูสีไฟไว้นะเอาผ้าจับนะครับร้อนนะ โอเคเอาหลอดผมใส่ครับ นี่ไง สว่างไหม ลูกค้าผมเขาไม่เรียกไฟหรี่ครับเขาเรียกไฟหรี่ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดไฟหน้าให้ดูมันจะได้เข้ากัน นะเป็นสีเดียวกันละ เนี่ย สวยงาม อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันครับเดี๋ยวเรามาดูตอนติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะ ติดตั้งเรียบร้อยครับไฟหน้า LED นะ ที่มันเห็นมันมืดๆไม่ใช่หรอกกล้องมันปรับแสงนะครับ มันก็เลยแบบปรับให้มันมืดหน่อย นะเรียบร้อยสนใจสั่งซื้อมีสินค้าในตะกร้านะครับสั่งได้เลย